สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลีโอกันเลยค่ะ ลีลาการตำส้มตำไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เก่งมากๆ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ ไม่เพียงแค่ร้องเพลงเพราะ เล่นดนตรีนะคะ ทำกับข้าวก็เก่งด้วยนะคะ ดีแล้วค่ะ ฝีมือต้องอร่อยแน่ๆ ภูมิใจแทนแม่เพนด้วยนะคะ ที่มีลูกชายมากด้วยความสามารถทำเป็นได้ทุกอย่างเอาตัวรอด ต้องชื่นชมเลยค่ะ ไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมน้องลีโอถึงได้เก่งทุกๆด้าน เพราะว่าแม่เลี้ยงดูแบบสอนให้ลูกทำเป็นทุกอย่างเลย ถ้าดูจากในภาพนี้แล้วนะคะ ลูกชายไม่ธรรมดาจริงๆ แบบนี้เอาตัวรอดแน่นอนค่ะ มาดูอีกโมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ลูกชายเล่นกับโมโม่ น่ารักมากเลยนะคะ รักและเอ็นดูโมโม่ ต่อกันเลยค่ะ วันนี้ลูกชายมีคิวงานนะคะ มาถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายคนเก่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ แม่เพนแม่น้องลีโอ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ